น้องนัดเป็นตากล้องให้ชะนีป่าสกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อ ที่ติดตามหับส้มเนาะ หาสาวพี่น้อง บ่ฮู้ว่าชะนีป่าเพิ่นได้เฮ็ดลายบ่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะ เพิ่นย่างก่อนเฮา เพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนตกพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่าพี่น้อง เข้าป่าหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยหากันได้สำนี่แหละเฮ็ดกัน พี่น้อง
นี่
สำนี่กับพ่อแกงเลยนะน้อง
หลายเต๋อพี่น้องเอ้ย
น้องน้องหนัดเนาะ
แม่น
หลายๆเตะเพชรสมปีพี่น้องได้เฮ็ดอัน เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่ เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องให้สภาพพี่น้องอย่างหาเลยเนาะ
ได้เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
เขามาเมื่อนี้มี คนมานำ
มีคนมานำพี่น้องเอ้ย
ตายพี่น้องเอ้ยไปหาไปค้นหาได้กะ
บ่าวใต้ก็มาพี่น้อง
ยายบ่าวตายเอาเมื่อสุยายแกง คุณแม่เป็นแกงพี่น้องเอ้ย
กาเฮ็ดกับ บ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามาอีกดอนหนึ่งเนาะ นะทางใด
ไหนทางไหน
ว้ายบุกป่าบุกป่าบุกป่า บุกป่าคือเก่าจ้า
บอกมันคือเป็นตาทรงมือ
ก็
สบายดีพี่น้อง หาเก็บเห็ดนำกันด้วยพี่น้องเด้อ เอาออกไปตัดที่มือว่ะ
ไหนมาตาย
ไม่ใส่
โอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
อันตระกาเมน
ไหน
อัน
โอ้ยคือตาดีเท่าไหร่
โอ้ย
นี่ตาแบบนี้
ไม่ใส่
อันนี้
พี่น้อง
โอ้ย
ดีเลยดอก
ดอกงามอะไร
แม่นเขาว่าได้แถวนี้มันจะเป็นตาทรงมือ
อุ้ยอันนี้นี่สองดอกบ่แม่นเฮ็ดไข่หินบ่ค่ะ อันบ่ตายนั่นนั่น
ตัวตายไปเก็บเอาหน่อย
นี่เอาเพกนะ เห็นบ่ ทีนี้ว่าเฮ็ดไข่หินนะ
โอ้ยมุนป่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไข่บ่
เห็ดไข่แท้ นี
โอ้ย
่
ของแท้แน่นอนเลย
ไม่ใส่
นี่ เอามานี่เด้อ
เออ ว่าอยู่มันเป็นตาทรงสี
ตาทรงสีมี
เคยกินหอมหอม
คือกินหอมๆมาสั่น
เจ้าพี่น้องคือว่าเฮ้ยคือมันดังดีเนาะ
จมูกดีเหมือน เพื่อนเลยนะ
มีแนวเทียบอีกแล้ววันนี้
<laughs> ในสายเห็ดบ่
โอ้มันเน่า
โอ้เห็ดไปซั่น
เน่าเนาะ ไปปะ
เลาะต่อไปพี่น้องจ๋า จะได้กระเบิ่งกระส้มซ่อง สองสาวแหละกะ ที่ว่าหาสาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผักเบิ่งผักส้มนั่นแหละ หาสาวลูกแม่ใหญ่จื้น ขีบได้บ่มีบ่าวตายกะเบิ่งกระส้มให้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งส้มให้น้องนัดแน่ เฮ้อ กำลังเกิดบ่มาพี่มาพี่ มาทางนี้ นี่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 เฮ็ดนี่ดอกนี่
มันขึ้นบ่ได้
เออมันขึ้นบ่ได้ เป็นยังคือขึ้นบ่ได้
มันคากไม้
เอ
อุ้ย
อ
เนาะ
ดอกงามๆนะ
คากไม้มันขึ้นบ่ได้
นิสัยนิสัย ไปเบิ่งน้ำสนีก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งเก็บเห็ดเบื่อเมื่อละตายเด้อ
เฮ็ดน่ะ
โอ้ยก็เฮ็ดกินนี่แหละ
เฮ็ดกินบ่
เก็บมาโลดให้ทาแม่เป็นคนเบิ่ง
นี่บ่ซั่นนี่ เอาทำแม่เป็นคนเบิ่งเนาะ
<laughs> จะได้บ่กินทาแม่ก็วี่ถิ่ม
บ่ไก่ลักก็มานะบ่ไก่เนาะ
ได้อีกแล้วบ่
มันเน่าเบิด
โอ้ มันเน่าเบิดว่าซั่น
ตัวนี้พระตัวนี้มาปีกายนี่กับพ่อแม่มาเอาในนี่แหละ นี่เต็มตา เฮ็ดนะถ้ามันออกนะอีหลีโลได้ ไม่ต้องไปหาไก่เลยแค่นี้เดี๋ยวเต็ม
บุกป่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไม่ได้ออกก็ได้
บุกป่าหาเห็ดนำกัน กล้องเฮาก็สิวุบวับวุบวับในจักหน่อยเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบอนได้มันบ่แจ้งหูแจ้งตากันเนาะ หาเลาะไปเฮ็ดไปนำกันพี่น้อง
แล้วนี่ก็
พี่น้าบ้านทางบ่าวตายพี่เถือละมานอีก ไปจังได้มานอีกอยู่บ่
ตัวไหนล่ะ
<laughs>
มันไก่มันจะตัวเน่า
ออกโดนแหละ
มีแต่โตเน่าเน่าสันพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
เน่าจนเบิดเนาะ
ตัวออกก่อนแล้วมันก็เน่าเนาะ
โอ้ยคือบ่มาหาเอาเฮ็ดแน่เน่าบ่ละนี่ <laughs> บ่บ้านเจ้าบ่ เออ เฮ็ดไข่นะเขาเห็นแถวห้องนะเน่าบด ก็ตาเสียดาย บอกกับเจ้าของหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดไข่หากเห็นเน่าเบิดเลย ก็ตาเสียดายยังวะ เออ เฮ็ดไข่บัดบ่เอาเนาะ มันเน่าอยู่แถวห้องนี่ อ่ะ นี่ก็อุ้มอุ้มอุ้มอยู่ในพวกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นเฮ็ดอุ้มอุ้มอยู่ มือกล้องเนาะตากล้องก็ไปเรื่อยๆแล้วตากล้องก็ได้
อันนี้ที่เบื่ออยู่มินมิน
บ่ เลาะไปนำกันพี่น้องเอ้ยอ้าวมาเจอกันอีกแล้ว <laughs> มาเจอกันอีกแล้ว
ถือ ไม่ค่อยถือก็ละตาก็ได้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ผูกกระต่ายใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยจะบ่อยากว่าวแล้วนะ
ข้างหน้า
ตาใหญ่กว่าท้อง
มีแต่ผูกกระต่ายใหญ่ๆเลย
นี่จะวางว่าอะไร
หวังรวย
<laughs>
เราต้องเอาเยอะๆแต่น้อยแยกมันเต็ม
ต่อ
ตาน้อยอย่ามันเต็มมาสั่น สนี่ว่าตาน้อยอย่ามันเต็มก็เลยเอากระต่ายใหญ่ๆมา
เป็นเขาคิดยันเต้นเนี่ยไปจักว่าเขาจะกินเลย
เป็นไง ตาใหญ่มาเป็นจังใด
แล้วเป็นเขาคิดยันเต้นเนี่ยไปจักเขาจะบ่มาตอนไหน
แบบนั้นบ่
ทีแรกแคบกระตากกลางๆอ่ะมาแบบ นี่ยังเต็มเหรอเอาใส่เอากระตาย
คันรู้ว่าความคิดเธอเป็นแบบนี้ฉันไม่มาด้วยหรอก <laughs> ความคิดกิโลเนาะพี่น้อง แต่ว่าความคิดว่าสีเอาลายๆว่าสันสีได้ลายๆสิเอากระต่ายใหญ่มาโอ้ย
มีครับ
มันขี่ซวยพี่น้องเอ้ยฉันคิดแบบนี้แหละคันหูว่าคิดแบบนี้เขาบอกมานำ เพราะว่ามันขี่ซวยโหขี่ซวยแต่อยู่บ้านอยู่ดิ แต่ก็ยังดีพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดราคาแพง เฮ้อ อุ้ยเฮ็ดยังวะนะมันบ่แม่นเฮ็ดกินเนาะ
นี่เฮ็ด
เออ
อู้มีหนาว
โอเค เฮ็ดกินนั่นแหละเอาใส่ โอ้ปากขาวงามอ่ะดิ
เดี๋ยวกุ้งพี่น้องเอ้ย
เขียวกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย ป้า
เขาก็ให้จะหอม
ดโธ่
ดังดีจังเลย
<laughs>
ไอ้ยังหอมน้ำมันพี่น้องเลย
ดังดีจมูกดีแบบนี้นะห้วย
เพราะอะไรจากหาหนูหมานเขาเจ้าอ่ะ
หิวข่าวบ่ ฮะ
เพราะอะไรจากหาหนูหมาน
พอได้จังหาหนูมานเพิ่นว่า เพิ่นจมูกดี ก็เลยหาหนูมานเนาะพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย นางกำลังเก็บเห็ดตอนนี้ เขาก็เป็นตากล้องให้คือเก่าพี่น้อง
ต้องเปิดน้ำพี่น้องมันเป็นปุ่ม
<laughs> พอเป็นผุ่มใหม่เนาะถ้ามาเปิดแล้วบางทีก็เน่าถิ่ม พอบ่มีคนเห็น
แม่
ตายก็เห็นเห็ดแล้วทั้งหนาจ้ะนะ ผู้แดงๆผู้
โอ้
คนตาดีนะอยู่ใกล้ก็เห็น
แม่นบ่เห็นมาลัดหน้ามาตายอยู่บ่นี่
นะดอกน้อยดอกหยังก็มีเนี่ยนี่
โอ้เห็ดแดง
เห็ดแดง
นี่ตัวน้อยนี่
น้อยก็มีจ้าพี่น้อง นี่
โอ้ ว่าอยู่ลึกแท้
เออใส่มาเบิ่งดู เอาดินออกไหม
ไปต่อมาสัตว์เอาดินออก
<laughs>
ให้มันเฮ็ด
มีแต่ดอกงามๆ
พอน้องกันเนยมาแถวแถวน่ะ
ไปหาต่อ
ไปหาต่อบ่ หอยกับของมาของสอบแล้วต่อเนี่ยก็ได้
โอ้มื้อน่ะเฮาไปตลาด
เขาเจ้าขายแพงแพง
ตลาดปลาไหลบ่
อันถาดหนึ่งเขาถามนาน เกือบ1,000 บาทพี่น้องเอ้ย
300,000 ปลาย
300,000 ป่ายป้าโถ
มืดผ้ามืดฝนเนาะ
อยากสิตายกับบ่กล้ากินแล้วเงินกับบ่ลายก็ได้เลยได้แต่แมงขับ <laughs> ไปอ้าวเห็นอีกแล้ว
พี่น้อง แดงคือ
คือดอกงามแท้วะ
นี่ตัวนี้จ้ะ
ดอกงามอะไรพี่น้องเลย
ตัวนี้คือ
ดอกนี้ก็ได้
อันน่ะโอ้ เอ้ยเอากันยังสิเอาอยู่จ้ะ
<laughs>
ตัวยังใส่ได้
ถือว่ายังใส่ได้ว่าซั่น บุกป่าคือเก่าจ้า
นี่คือเฮ็ดเบื่อ
นี่แต่เฮ็ดเบื่อ
เฮ็ดเบื่อเอาล่ะ
ท้องฟ้ากะบ่แจ่มใสปานใดพี่น้องเพราะว่า มืดฝนเนาะ ตายเก็บอันนี้พักเดียวนี่ ยอดงามอะไร สะออนสะออน ยอดโคตรงามเลยเอาหักอันนี้ แล้วก็ได้เห็ดแดง
โอ้ เก็บเอาผักติ๋วก่อนนะ แล้วก็มาต่อเก็บเห็ดอีกเนาะ
เก็บเห็ดแดงอีกพี่น้อง อยู่พื้นใบตอง
อยู่พื้น ต้นไม้
แม่น ก็เห็ดยังนี่นะ แม่นเห็ดกินอยู่บ่
ไอ้นี่
ดอกขาวๆ
เห็ดละงูขี้เดือน
บ่เอา ได้เก็บเอาอยู่ในเห็ดอันนี้ผักติ๋วนะ ผักติ๋วงามสวยๆงามๆยอดงามๆพี่น้องเอ้ย เก็บเอามาแกงใส่เห็ดเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย ปีห้องน้ำ
<laughs> เห็ดยังเนาะนี่เนาะ
กำลังเบิ่งเฮ็ด กำลังเบิ่งเฮ็ดอยู่
เบิ่งเห็ดอยู่พุ่นนะ
อะ มันตู้อันเก็บเอาผ้าอีติ๋วอันนั้นนะบ่
ปีอันนี้เห็ดของน้องนาดพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็นึกว่าได้ลายในพักติ๋วนี่บ่ลาย
อ๋อ
พี่น้องอันนี้เห็ดเพาะพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะ ไปกินแกงเห็ดเพาะนำกันเด้อพี่น้องเด้อได้ปักลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเป็นของซันนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดไข่เฮ็ดสมาปีเฮ็ดละโง่
เห็ดไข่เห็ดสมับปีพี่น้องเลย
พี่น้องเมื่อนี้กะสนีกับขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องชะนีป่าเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
สบายดี